คือชื่อของผู้ที่เสียชีวิตที่นี่ กองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นได้บุกเข้าประเทศไทย บริเวณช่องเขาขาดเป็นหนึ่งในจุดที่ก่อสร้างยากที่สุด ชื่อนี้เกิดขึ้นจากภาพของเหล่าเชลยศึก
เราก็อาจจะลองเดินไปเรื่อยๆนะไม่น่าเชื่อนะครับว่าสิ่งนี้จะ หมายเลขสิบห้าครับ
มองย้อนกลับไปก็ดูวังเวงไม่น้อยเลยนะครับ
ผมน่าจะหยุดที่ location นี้นะฮะ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่ที่ศูนย์ประวัติศาสตร์ช่องเขาขาด อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรีครับ หลังจากจอดรถเรียบร้อยแล้ว ก็มีพี่พนักงานคนหนึ่งเดินมาแนะนำว่าควรเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยก่อนเข้าชมพิพิธภัณฑ์ครับ เพราะด้านในจะไม่มีห้องน้ำนะครับ โดยห้องน้ำจะอยู่ถัดจากลานจอดรถ เดินมาไม่ไกลก็ถึงครับ วันนี้ผมเตรียมความพร้อมมาแล้วทั้งร่างกายและจิตใจ และพร้อมจะพาเพื่อนๆไปสำรวจเส้นทางที่เต็มไปด้วยร่องรอยทางประวัติศาสตร์ ถ้าพร้อมแล้วก็ตามไปชมบรรยากาศด้านในกันเลยครับ เดินเข้ามาจะเจอแผนกต้อนรับเป็นอันดับแรก จะมีพนักงานคอยแนะนำว่าอะไรอยู่ตรงไหน และอยากเดินสำรวจเส้นทางระยะสั้นหรือระยะไกลครับ
ค่ะ
ครับ
ที่ศูนย์จะไม่ต้องเสียค่าเข้าชมนะคะ ด้านบนเนี่ยจะมีจุดชมวิวตรงนี้ ข้างในจะเป็นห้องแกลเลอรี่ค่ะ ขวามือจะเป็นห้องภาพยนตร์นะคะ ชมด้านบนเรียบร้อยแล้วลงไปด้านล่างเนี่ยสามารถไปยืมเครื่องฟังบรรยายค่ะ ยืมร่ม ยืมล็อกเกอร์ ยืมได้ฟรี ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย เพียงวางบัตรประชาชนหรือว่าใบขับขี่ก็ได้นะคะ ส่วนเส้นทางเดินเท้ามี สอง ระยะค่ะ สีฟ้าระยะสั้น สีเขียวระยะไกลนะคะ ระยะสั้นไป ห้าร้อย เมตร กลับ ห้าร้อย เมตร ใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาที สีเขียวเดินไกลไปกลับประมาณ ห้า กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงค่ะ วันนี้มี plan จะไปเดินไกลไหมคะ
ในทริปนี้ผมอยากลองเดินไปประมาณกลางๆแผนที่ครับ ถ้าพบว่าภูมิประเทศมีความน่าสนใจ ก็อาจจะเดินต่อไปเรื่อยๆจนสุดทาง ซึ่งก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ไปว่าต้องการจะเดินระยะไกลนะครับ เพื่อขอรับวิทยุสื่อสารด้านล่าง เนื่องจากบนเส้นทางนั้นไม่มีสัญญาณมือถือครับ เผื่อกรณีฉุกเฉินจะได้ติดต่อขอความช่วยเหลือได้ เมื่อรับข้อมูลแล้วเราไปเดินชมบรรยากาศในพิพิธภัณฑ์กันก่อนนะครับ และที่ผู้ชมกำลังเห็นอยู่ตอนนี้ คือชื่อของผู้ที่เสียชีวิตที่นี่ ระหว่างการก่อสร้างทางรถไฟไทยพม่า ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองครับ ทุกชื่อบนผนังนี้ คือชีวิตหนึ่งที่ดับลงระหว่างสงคราม เขาทั้งหลายไม่ได้เลือกจะมาตายที่นี่ แต่โลกในเวลานั้นก็คงไม่ได้ให้ทางเลือกกับใครเลยเช่นกัน รายชื่อนับหมื่นที่จารึกบนผนัง ย้ำเตือนถึงความน่ากลัวและโหดร้ายของสงครามครับ ในช่วงปลายปี พ.ศ. สองสี่แปดสี่ กองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นได้บุกเข้าประเทศไทยจากทางชายฝั่งทะเลและภาคใต้ ในเวลาเดียวกันกับการบุกเพิร์ลฮาร์เบอร์สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่นมีเป้าหมายขยายอิทธิพลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยใช้ไทยเป็นเส้นทางผ่านไปบุกพม่า ซึ่งในเวลานั้นอยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษ รัฐบาลไทยภายใต้การนำของจอมพล ป.พิบูลสงคราม ตัดสินใจทำสัญญาเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่นอย่างไม่เป็นทางการ และอนุญาตให้กองทัพญี่ปุ่นเคลื่อนพลผ่านดินแดนไทย พ.ศ. สองสี่แปดห้า ญี่ปุ่นเริ่มดำเนินแผนการสร้างทางรถไฟเชื่อมระหว่างสถานีบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ผ่านกาญจนบุรี ไปจนถึงเมืองตันบูซายัตของพม่า รวมระยะทางประมาณ สี่ร้อยสิบห้า กิโลเมตร เป้าหมายคือใช้ลำเลียงทหารและยุทธปัจจัยจากกรุงเทพสู่พม่า โดยไม่ต้องพึ่งทางเรือ พ.ศ. สองสี่แปดห้า ถึง สองสี่แปดหก คือช่วงการก่อสร้างที่โหดร้ายที่สุด ญี่ปุ่นเกณฑ์เชลยศึกจากออสเตรเลีย อังกฤษ เนเธอร์แลนด์ และอเมริกา รวมถึงแรงงานชาวเอเชียจากหลายประเทศ เช่น มาเลเซีย อินเดีย เมียนมา และไทย บริเวณช่องเขาขาดเป็นหนึ่งในจุดที่ก่อสร้างยากที่สุด ต้องเจาะภูเขาหินแข็งยาว เจ็ดสิบ เมตร และลึก ยี่สิบห้า เมตร ด้วยมือเปล่า ไม่มีเครื่องจักร ชายหนุ่มนับพันนับหมื่นทำงานทั้งกลางวันกลางคืน เครื่องมือมีเพียงค้อน สิ่ว และความสิ้นหวัง เสียงเหล็กกระทบหินดังระงมจากทุกสารทิศ Hellfire Pass ทางนรก ชื่อนี้เกิดขึ้นจากภาพของเหล่าเชลยศึกที่ทำงานยามค่ำคืน ท่ามกลางแสงคบเพลิงและเปลวไฟที่ใช้ส่องสว่าง ความเงียบและเงาคนที่เหนื่อยล้าท่ามกลางฝุ่นควัน ทำให้ผู้ที่รอดชีวิตกลับมาเล่าว่าเหมือนนรกบนดิน เชลยศึกหลายคนทำงานวันละ สิบหกถึงสิบแปด ชั่วโมง บางคนไม่มีแม้รองเท้าใส่ บางคนล้มตายเพราะอ่อนแรง บางคนเป็นโรคโดยปราศจากการรักษาใดๆ บางคนถูกทิ้งไว้ข้างทาง ศพมากมายถูกฝังอย่างเร่งรีบข้างรางรถไฟที่ยังไม่แล้วเสร็จ พ.ศ. สองสี่แปดแปด สงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงเมื่อญี่ปุ่นประกาศยอมแพ้ในเดือนสิงหาคม สองสี่แปดแปด หลังสหรัฐทิ้งระเบิดปรมาณูที่ฮิโรชิมาและนางาซากิ ทางรถไฟสายนี้ซึ่งถูกเร่งสร้างในเวลาเพียง สิบหก เดือนด้วยความสูญเสียมหาศาล จึงถูกยกเลิกใช้บางส่วน หลายจุดของทางรถไฟรวมถึงช่องเขาขาด ถูกปล่อยทิ้งไว้ให้ธรรมชาติค่อยๆกลืนกิน จนกระทั่งในปี พ.ศ. สองห้าสามเก้า จึงได้รับการฟื้นฟูและจัดตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์เพื่อรำลึกถึงผู้เสียชีวิต เอาละครับทุกคน หลังจากรับทราบประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับช่องเขาขาด หนึ่งในส่วนของทางรถไฟสายมรณะแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะออกไปสำรวจพื้นที่จริงๆกันแล้วนะครับ ก่อนออกไปอย่าลืมแวะรับวิทยุสื่อสารกับเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับ และพกน้ำติดตัวไปด้วยสักขวดเพื่อดื่มระหว่างทางครับ
อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำวิธีการใช้พร้อมกันนะคะ ตัวเครื่องอะค่ะเจ้าหน้าที่จะเปิดเครื่องแล้วก็เซ็ตเป็นภาษาไทยไว้ให้นะคะ
ครับ
หูฟังตัวนี้เรามี
โดยสรุปตรงนี้คือการรับหูฟังและเครื่องจ่ายเสียง เมื่อเราเดินไปถึงจุดต่างๆ จะมีหมายเลขกำหนดไว้ เราสามารถกดหมายเลขและฟังเสียงจากหูฟังได้เลยนะครับ ว่าประวัติของแต่ละจุดเนี่ยมีอะไรบ้าง ส่วนวิทยุต้องแจ้งความประสงค์เดินระยะไกลเจ้าหน้าที่ถึงจะเตรียมให้นะครับ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราลองเดินไปดูก่อนแล้วกันฮะว่า ถ้าแต่ระหว่างในระหว่างทางมันมีอะไรที่น่าสนใจเนี่ยเราก็อาจจะลองเดินไปเรื่อยๆนะแล้วก็เดินกลับ ก็น่าจะเหนื่อยหน่อย แต่ว่า ถ้าเดินไปแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็อาจจะไปถึงครึ่งทางแล้วเราก็จะเดินกลับมานะครับ
นี่เป็นเส้นทางหลังเดินออกมาจากตัวตึกพิพิธภัณฑ์นะครับ ก็ทอดยาวพอสมควรกว่าจะลงมาถึงลานหิน
เส้นทางเดินเท้าด้านหน้าได้รับการประเมินว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดหินถล่ม ซึ่งอาจทำให้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต หากท่านประสงค์จะเดินต่อท่านจะต้องรับผิดชอบในความเสี่ยงด้วยตัวท่านเอง ร่องรอยประวัติศาสตร์นะครับ ที่ยังหลงเหลืออยู่หลังจากผ่านห้วงเวลามา เนิ่นนาน
เรื่องบางเรื่องแม้ไม่ได้ประสบด้วยตัวเอง แต่ถ้าลองเอาใจเขามาใส่ใจเรา คิดว่าผู้ประสบเหตุหรือแม้แต่ญาติๆของพวกเขา คงพบเจอกับความทุกข์ทรมานทั้งร่างกายและจิตใจไม่น้อยเลยครับ
ก็เป็น location ที่ รู้สึกถึงกลิ่นอายของความ ความมนมนขลังฮะ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าสิ่งนี้จะ เกิดจาก การทำงานด้วยมือนะของมนุษย์ เจาะเขาเป็นช่องนะครับ ซึ่งในสมัยอดีต เทคโนโลยีอะไรมันไม่ได้ทันสมัยนะฮะ เหมือนปัจจุบัน และอีกอย่างหนึ่ง แรงงานก็จะทำงานในฐานะของ เชลยศึกอะครับ ฉะนั้นผู้คุมเขาอาจจะไม่ได้แบบ ดูแล take care อะไร มันเลยเกิดเป็นความลำบาก
คือจุดนี้จะเป็นจุดสิ้นสุดเส้นทางระยะสั้นนะครับ ถัดจากนี้จะเข้าสู่เส้นทางระยะไกลแล้ว ก็ตื่นเต้นเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากเอาจริงๆระหว่างเดินที่ผ่านมาเนี่ย ดูจะมีความขลังอยู่พอสมควรเลยครับ และทางข้างหน้าคนก็คงจะน้อยลงไปอีก
ซึ่งสภาพภูมิประเทศก็
จะเป็นยังไงลองตามมาดูกันต่อเลยนะครับ ใจชื้นหน่อยนะครับ ที่ทางข้างหน้ายังมีกลุ่มนักท่องเที่ยวเดินนำอยู่กลุ่มหนึ่ง เราก็ค่อยๆเดินตามเขาไปนะครับ ทางบางช่วงก็จะแคบหน่อยนะครับ ต้องเดินด้วยความระมัดระวัง เห็นบรรยากาศแบบนี้แล้ว ทำให้อดนึกถึงสมัยเด็กๆ ที่ต้องเดินทางไกลในวิชาลูกเสืออย่างน้อยปีละครั้ง กลิ่นแห้งๆของใบไม้ อากาศร้อนอ้าว ไอแดดที่แผดจ้าไปทั่วทุกบริเวณ ทำให้ความทรงจำวัยเด็กเหล่านั้นหวนคืนกลับมาบ้าง แม้จะเลือนลางเต็มทีก็ตาม ดูเหมือนว่าเพื่อนร่วมทางของเราจะหยุดเส้นทางของพวกเขาไว้เพียงแค่นี้ เส้นทางข้างหน้าคงต้องเดินต่อไปโดยลำพัง และหวังว่าจะพบเพื่อนร่วมทางที่เดินสวนกันมาบ้าง ผมคิดว่านี่อาจจะเป็นธรรมชาติของมนุษย์ ที่เมื่อไหร่ก็ตามที่เริ่มเดินแตกแถว เมื่อนั้นในใจมักจะเต็มไปด้วยคำถาม ถ้าเกิดแบบนั้นจะรับมืออย่างไร ถ้าเกิดแบบนี้จะทำอย่างไร ซึ่งจริงๆแล้วนี่อาจจะเป็นกลไกในการเอาชีวิตรอดที่ฝังอยู่ในยีนของมนุษย์ก็ได้ครับ ข้างหน้าอีกยาวไกลเลยนะครับ
ให้ความรู้สึกคล้ายๆเดินทางไกล สมัยเป็นเด็กนะครับ
ตอนนี้เราเดินมาถึงจุดที่ สิบเก้า ค้อนและสิ่วแล้วครับ ก็เกือบๆกลางแผนที่พอดี แต่อยากลองเดินต่อไปอีกหน่อยครับ ว่าจะเจอภูมิประเทศที่แปลกไปยังไงบ้าง ตามมาดูกันต่อนะครับ
หมายเลขหนึ่งตอนนี้
ในส่วนของจุดที่ สิบเก้า ค้อนและสิ่ว เป็นจุดที่ระลึกถึงเครื่องมือหลักของเชลยศึกในการเจาะหินสร้างทางรถไฟ โดยไม่มีเครื่องจักรช่วย เชลยต้องใช้เพียงค้อนและสิ่ว ทำงานหนักท่ามกลางสภาพแวดล้อมโหดร้าย สะท้อนถึงความทรหดอดทน และความสูญเสียอันใหญ่หลวงในประวัติศาสตร์เส้นทางนี้
ศูนย์เรียกเช็ควิทยุหมายเลขสิบห้าค่ะ
หมายเลขสิบห้าครับ
หมายเลขสิบห้าตอนนี้อยู่จุดไหนแล้วคะ
จุดที่สิบเก้าครับ
วิทยุหมายเลขสิบห้าตอนนี้อยู่จุดที่สิบเก้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
วิทยุหมายเลขสิบห้าตอนนี้เรียบร้อยดีไหมคะ
เรียบร้อยดีครับ
รับทราบค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลักษณะการถามตอบพิกัดกับเจ้าหน้าที่ก็จะประมาณนี้ครับ ระหว่างรอเรียกเราก็จะได้ยินการขานพิกัดของคนอื่นอยู่เรื่อยๆ ก็ต้องรอจนกว่าเจ้าหน้าที่จะเรียกหมายเลขของเรานะครับ ตรงนี้มีเก้าอี้ให้นั่งด้วยนะครับ แต่น่าจะยังนั่งไม่ไหวนะครับ แดดค่อนข้างแรง จุดนี้เป็นโลเคชั่นที่แปลกตาดีนะครับ เป็นผาสูงขึ้นสองข้างทาง และมีต้นไม้ขึ้นเป็นหลังคา ช่วงหน้าฝน แถวนี้คงจะเขียวขจีไม่น้อยเลยครับ เพราะสองข้างทางเต็มไปด้วยป่า มองย้อนกลับไปก็ดูวังเวงไม่น้อยเลยนะครับ สารภาพตามตรงว่าตัวผมเองหากตะวันลับขอบฟ้าไปเมื่อใด ความกล้าที่จะเดินบนเส้นทางนี้คงลดน้อยลงไปเกินครึ่งเลยล่ะครับ แม้แต่ตอนนี้ที่แดดส่องจ้า ทุกสิ่งรอบกายถูกเปิดเผยด้วยอำนาจของแสงอาทิตย์ ในบางช่วง แม้เสียงใบไม้หล่น หรือเสียงกิ่งไม้หัก แม้กระทั่งเสียงสัตว์ตัวเล็กๆเดิน ก็ทำให้เราปรุงแต่งไปเองว่า มีใครเดินตามเราอยู่หรือเปล่านะ สุดท้ายแล้วคงไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าสติ และแน่นอนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน การเคารพต่อสถานที่ เคารพต่อผู้คน หรือแม้แต่การเคารพต่อบางสิ่งที่อยู่เหนือการควบคุมของเรา ผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้เส้นทางของเราราบรื่นขึ้นครับ ระยะทางที่ไกลขึ้น ในขณะที่ผู้คนที่เดินสวนกันน้อยลงไปทุกที จนตอนนี้เหมือนราวกับว่าเราเดินอยู่ลำพัง ท่ามกลางภูมิประเทศที่แปลกตา พร้อมกับภูมิหลังทางประวัติศาสตร์อันยาวนานครับ ตรงนี้เหมือนจะมีช่องหินคล้ายๆถ้ำเล็กๆอยู่ครับ ก็แปลกตาดี แต่เราคงไม่เข้าไปแน่นอนครับ
ก็ตอนนี้หลังจากผมเลยจุดที่ ยี่สิบ มาแล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยเจอคนเดินสวนแล้วนะ โอเคครับ ก็ดูจากสภาพภูมิประเทศแล้วผมคิดว่า ผมน่าจะหยุดที่ location นี้นะฮะ
โอเคครับ ได้เวลาเดินกลับกันแล้วครับทุกคน เมื่อเดินย้อนกลับมาได้ครู่หนึ่ง ก็พอได้เจอชาวต่างชาติสวนทางกันบ้างครับ อุณหภูมิที่ร้อนอ้าว พระอาทิตย์ที่แรงกล้า กับหัวใจเล็กๆที่พองโตหลังเสร็จภารกิจสำคัญของวันนี้ การเดินคนเดียวในสภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นตา สองข้างทางที่เต็มไปด้วยป่ารก ทำให้หัวใจของเราเต้นแรงผิดจังหวะไปได้เหมือนกันครับ ทุกย่างก้าวต้องมีสติ ต้องอยู่กับตัวเอง จริงๆถ้ามีเพื่อนสักคนร่วมทาง ผมคิดว่าคงสนุกกว่านี้ แต่เอาล่ะ งานวันนี้ก็ท้าทายผมไปอีกแบบ เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ผมไม่เคยได้ทำมาก่อนในชีวิตครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ และคอมเมนต์พูดคุยติชมกันเข้ามาหน่อยนะครับ รับรองว่าผมจะเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์แน่นอน สำหรับวันนี้ บันทึกแคมป์ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่บนเส้นทางต่อไป กับบันทึกแคมป์ ขอให้คุณมีความสุขครับ